ครับวันนี้ก็มาอยู่กันใน ID อัปเกรดธาตุมืดนะมันแรกกบ ตุ่ม มาดิ แล้วมันก็มาถึง วินาทีที่ ผมทำแม็กแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับ นะเดี๋ยวตุ๊กแกไปอีกหนึ่งที ตึงๆแค่เนี้ย นะครับผมก็ไม่อยากจะแอคอะไรนะครับก็ตามนั้นเลยดีกว่า นะ นี่ โอเคเดี๋ยวมาทำพาวด็อกต่อ มันจะได้พาวด็อกวันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดิ เอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้อีกตัวอีกตัวเออ เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ มา ไม่เป็นไรเว้ยมีแค่5ตัวเว้ย ลั่นเว้ยลั่นเว้ย นี่แกก็ลั่นๆอยู่นะครับไอดีนี้ ลั่นอยู่นะแต่ว่าต้องรอใช้เวลาหน่อยต้องปั้นนานหน่อยนะครับทุกคน ก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจสักนิดนึงว่าที่ผมไม่ได้ทำเพราะผมไม่ค่อยว่าง นะครับมันดูแลหลายไอดีเยอะเกินนะครับก็แบบว่าถ้าทุกคนถามว่าไอดีนู้นไอดีนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยผมก็ไม่สามารถอัปเดตให้มันทั่วถึงได้เพราะว่ามันก็ ไม่เขาเรียกว่าไงดูแลไม่ทั่วถึงนั่นแหละนะครับ แต่นี้มีอนาคตไกลนะ น่าจะไปจบเพชร3ได้แล้วมั้งเนี่ยผมว่า โอ้โห ไว้ก่อนเลย ไว้ก่อนเลยเพชร2เพชร3อ่ะ <laughs> เฮ้ย เอาดีๆมันเหลือง โอ้ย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  อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เหลืองจัด เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ อะ อะไรไม่รู้เกิดขึ้นเร็วมากคุณจิตดี ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ใหม่ไว้ใหม่ไว้ใหม่ไว้ reset ด้วย reset ด้วยเดี๋ยวนะ ตัวทำแม็กเว้ยตัวแรกผมได้ไอดอลมาแล้วผมน่าจะเก็บกบถ้ามาทำบาวล็อกแม็กกว่านี้นี่คือสบายไปแล้วอ่ะ โอ้โหแล้วดูของไปยัดตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อไปยัดเทนกะลืม โอ้โห เหลืองเลยเหลืองเหลืองเลยเหลืองเหลืองเลย อ๋อยเลยอันเนี้ย เหลืองอ๋อยอ่ะ เอาไว้ก่อนเลยไประบบรวน ต้องปรับซะหน่อย ไป ผมให้ตัวนี้แม็กน่าจะดีกว่านี้ เย็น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 ในฝั่งตรงข้ามมันเย็นหน่อยเว้ย เย็นเว้ย เฮ้ยเย็นเว้ยเย็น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 เว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะนี่ทำไมผมแพ้ตลอดเลยวะเนี่ย โอ้โห เย็นเว้ยเย็นเว้ย ก๊อปหน่อยเออดาวชื่อก๊อปแล้วไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรแล้วทุกคนชนะ ไม่มีอะไรเว้ยชนะแล้วเว้ย โอ้โหดูเขาเล่นดิโอ้ชนะแล้วเว้ยชนะเว้ย ชิวๆเว้ย ชิวๆเว้ยเราชิวเว้ย ชิวเว้ย ชิวเว้ย เราชนะแล้วเว้ย ชนะเว้ยชนะเว้ย โอ้โหคนเหลืองคนเหลือง <laughs> อะไรอ่ะเอ้ย เอาดีๆดิ ผมต้องเมมแล้วว่ะไม่ไหวว่ะ โอ้ย ไม่ต้องการตัวมาแทนเทนกาเลยว่ะเหลืองจัด แต่ผมว่าทีมมันก็โอเคนะ มันเป็นที่อะไร มันเป็นที่ระบบรวนๆ โอ้โหแพ้สองทีมติด เหลืองเลยว่ะ เราเจอทีหรือว่าเจอทีมที่ตึงเกินไป ไม่เป็นไรไหมรอล็อกก่อน ตอนเนี้ย ล็อกรอล็อกแม่ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบว่า มันจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่นะว่าผมจะ รีอีกไหม คือผมก็ไม่ได้อยากทิ้งไอดีอื่นๆนะ ไอดีพวกเนี้ยคือถามมันดีไหมมันดีครับมันก็ยังเล่นได้อะมันก็ไม่ได้แบบ แย่อะ มันก็เล่นได้แต่คือ ผมก็ ชอบไงคือแบบว่าชอบไปสร้างแล้วก็ขี้เกียจเล่นแล้วก็ปล่อยเลยเนี่ยนะดูดิตัวมันก็ดีไอดีเนี่ยดูดิทุกคนก็ดูดิ เนี่ยดูดิแซลลี่มีปาวร็อกมีเทนกะเกียร์ก็ดีอ่ะ มีอัปเกรดมืดอีกถ้าได้มืดมาก็ลั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเล่นได้มันก็เก่งอ่ะ ทีมมันก็โอเคอ่ะ หาแค่กบม่วงเอง ผมก็เลยแบบว่า ยังไม่ค่อยอยากจะสร้างอะนะแต่เดี๋ยวรอคิดดูก่อน ดูช่วงเวลาด้วยผมอาจจะไม่สร้างเร็วๆนี้หรือว่าอาจจะสร้างเร็วๆนี้รอดูแล้วกันนะรอติดตาม เดี๋ยวรอผมแม็กก่อนตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บไปครับกบ จะมาช้าหน่อยนะเพราะว่าผมแบบว่าดูแลหลาย ID เอาจริงๆแค่ ID หลักกับ ID บากิผมก็แทบไม่มีเวลาดูแล ID อื่นแล้วนะ ถ้าพูดถึงอะ ID หลักกับ ID บากิจะเป็น ID ที่ผมแบบค่อนข้างจะ active ที่สุดละและ ID อื่นๆเนี่ยผมมองว่าแบบ ไม่ค่อยจะมีเวลาไป active คือผมจะดูแลได้อย่างมากสุดก็3ไงสมมติผมดูแล ID บินดุอย่างเงี้ย ID นี้ผมก็จะไม่ได้มาดูแลถ้าสมมติผมดูแล ID บินดุเอ้ย ID นี้ผมก็จะไม่ได้ดูแล ID บินดุ ที่จริงผมก็อยากให้ร้อยทุกคนโหวตอยู่นะว่าอยากให้ผมเล่น ID ไหน เป็นแบบว่า ID ที่3แบบเป็นหลักอะ เพราะว่า คือผมก็จะพยายาม active กับ ID นั้นอะเป็นหลักเลยผมว่าผมตั้งโหวตดีไหม เพราะว่า มันดูแลไม่ทั่วดิผมได้3อย่างเงี้ยแล้วคือถ้าสมมติผมมาดูแลอย่างเนี้ยผมไม่มีเวลาพอแน่นอนอะ คือถ้าสมมุติว่าคนชอบ ID บินดุผมก็จะแบบเล่น ID บินดุแบบตึงๆก็จะมีเอาเวลาให้มันอย่างเงี้ยถ้าทุกคนชอบ ID อัปเกรดธาตุมืด ID เทนกะอย่างเงี้ย <coughs> อยากให้ผมแบบเล่น ID เทนกะแบบให้เหมือน ID บากิเลยปั้นให้เหนือ ID บากิเลยอย่างเงี้ย ถามว่าได้ไหมผมบอกว่าได้นะอนาคตไกลนะ ID นี้ ก็ได้อะคือผมก็ <laughs> อย่างที่ผมบอกว่าถ้าสมมติคุณจะทำลั่นน่ะคุณจะต้องเล่น quest รายวันครับเล่นทำประจำวันแล้วก็เล่นเสร็จพิเศษให้ครบเวลก็จะไวเนาะเวลไวเสร็จปั๊บก็ต้องเก็บเพชรเก็บเพชรเสร็จปั๊บก็ต้องมาปั้นทีมต่อแล้วก็ปั้นพีลงพีร้อยอะไรอย่างเงี้ย พอทำอย่างนั้นเสร็จปั๊บเวลาดูแลดีมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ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 ถ้าสมมติผมสร้างไอดีใหม่อีกไอดีนี้ก็คือปล่อยเซิร์ฟได้เลยเพราะว่า ไม่ได้เข้ามาแน่นอน เพราะว่าเวลาสร้างไอดีใหม่มันก็ ต้องเสียเวลาเสียเวลารีเสียเวลา เคลียร์ด่านหลักเสียเวลา เขาเรียกว่าไงนะ เคลียร์ quest รายวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาเหมือน ID ใหม่ ID หลักเลยอะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะ ID หลักๆผมเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมว่าจะตั้งโพลแล้วกันเนาะ ลองคอมเมนต์มาก่อนแล้วกันว่า ID ที่3อยากดูไหน ID ไหนมากที่สุดอะ แล้วก็มี ID อะไรอะ อะไรนะ มูนักปั่นน่ะอันนั้นก็เฟี้ยวอยู่นะไอดีมูนักปั่นน่ะ ติดแค่ว่าไม่ได้ตัว ทุกคนก็ลองคอมเมนต์แล้วกันว่าอยากดูไอดีไหนเป็นหลักผมน่าจะ เดี๋ยวไปตั้งโพลมีบินดุเนาะไอดีอัปเกรดธาตุมืดก็คือเทนกะ ผมจะตั้งว่าไอดีเทนกะแล้วก็ เดี๋ยวรอคิดดูอีกทีเดี๋ยวต้องไปดูคลิปด้วยว่า ว่ามันชื่ออะไรนะ จะได้ทุกคนจะได้เข้าไปดูง่ายๆแล้วก็มีไอดีบินดุ อยากให้ทุกคนเลือก3 ID เนี้ยให้ผมแบบว่า ปั้นแบบจริงจังอะ ถามว่าทุกคนเลือกแล้วผมจะเลือกได้ดีพวกนั้นไหมก็ไม่ครับผมก็เล่นอยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้เข้าไป active แบบ เยอะอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาผมก็ไม่ได้มีเยอะนะผมก็ทำหลายอย่าง แล้วก็ เดี๋ยว มันก็คือช่วงเนี้ยมันก็ว่างช่วงเดียวใช่ไหมแล้วผมก็ต้องกลับไป loop เดิมอะทุกคนเข้าใจ feel ไหมคือตอนนี้ผมก็ทำคลิปได้ไอ้ช่วงไหนที่เห็นผมลงคลิปเยอะๆอะคือผมอะเวลานั้นอะช่วงนั้นคือผมว่าง ก็คือแป๊บหนึ่งเสร็จปั๊บผมก็ต้องเข้าไปในวัฏจักร loop เดิมก็คือไปโอ้โห ดึกดื่นกลับมาบ้านก็อยากจะพักผ่อนแล้วอะถ้ากลับมาบ้านแล้วแบบโอ้คือต้องมานั่งเข้า 5-6 ID อะต้องมานั่งทำ quest ทุก ID โอ้โหผมตายผมบอกเลย ตายผมก็เลยอยากให้ทุกคนเลือกโหวตว่าอยากจะเอา ID ไหนเป็น ID แบบ ให้ผมเล่นลั่นๆน่ะอะ ผมจะลั่นให้เลย คือผมแบบว่า จะทุ่มเหมือน ID ปากิเลยผมจะทำเหมือน ID ปากิ แล้วก็ จะเม้มอ่ะจะเม้มให้มันน่ะเขาเรียกว่าไง ก็จะจริงจังอ่ะไม่ใช่แบบว่าอย่างเงี้ยคือ ID มันไม่สามารถจริงจังได้ไงเพราะว่ามันรู้แลหลาย ID อ่ะคือ ID ปากิที่ผมจริงจังนะ ID ปากิอย่างเงี้ย ผมก็ลั่น ID บินดูผมก็จริงจังผมก็ลั่น ก็คือแบบบ่อยอ่ะเข้าบ่อยแล้วก็ทำ quest รายวันจ่าย PP อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งอ่ะถ้าสมมุติผมไม่ได้ดูแลอย่างเงี้ยก็แบบสัปดาห์นั้นบางวันอาจจะแบบไม่ว่างเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เข้ามาเลยอ่ะ อาจจะไม่ได้ไต่ลีกอย่างเงี้ยมันก็หายไปเพชรมันก็หายไปอะนะ ลองโหวตเข้ามาแล้วกันนะเดี๋ยวตั้งโพลให้นะครับเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปเดี๋ยวผมจะได้ตั้งโพลให้ทุกคนเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจสักนิดนึงนะครับ แต่ ID ปากินี่จะเป็น ID ที่ผม fix ไว้แล้วว่าจะไม่หลุดแน่นอนกับ ID หลักนะครับเพราะว่าเป็น ID ที่ผมผูกพัน แต่ ID อื่นๆเนี่ยถามว่าผูกพันไหมไม่ผูกพันเพราะผมสร้างเองกับมือนะ สร้างเองกับมือทุก ID นะครับเล่นเองก็เล่นเองรีเองก็รีเองอ่ะปั้นเองก็ปั้นเองอ่ะทุกคนก็ดูเอาโอ้ย ปั้นเองกับมืออ่ะ มันก็ต้องมีผูกพันอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่แค่เวลามันไม่เอื้อผมก็เลยต้องเลือก ID ลูกรักเป็น ID ที่3ของผมที่ผมจะรัน นะโอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมหน่อยแล้วกันนะ ถ้า ID ไหนที่ผมเลือกเป็นรันแล้วผมก็จะมาทำคลิปบ่อยๆแล้วกันนะทีนั้นนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ